ผู้ใดได้ขอขอซื้อซอยนะครับตอนนี้
เปิดเพลงดีกว่ามั้ง
ฮะ
เปิดเพลงดีกว่ามั้ง
เปิดเปิดที่ล่ะ
การเอาเพลงมาเปิดนะครับ
ดังๆเลย
ประมาณนี้
แต่ทุ่งดำให้ยังครับ ใส่ผ้าอะไรผมมาครับ
เดี๋ยวเอ็นไอ้ชิดไปหากินข้าวยังไปหาต้นไม้ไหมพี่ดิ
ยังไม่ได้กินนี่แล้ว
ไปกินข้าวเร็วๆมึงไม่ได้ไปกินก่อนเขาโยไปกินข้าว ไปกินข้าวไปกินข้าวไปกินก่อนเลยไป
เฮ็ดหยัง
ไปจะพี่ไปทำแบบทำแบบตีแบบจะได้ดูระดับโอ้ย
โอ้
โอ้ยเนาะ
อ่อนอัวเนาะเจ้าเนาะ
สั้นต่อยาวตัด อ๋อคำคมวันนี้
ไปกินข้าวไปกินข้าวไปกินข้าว ไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ต้องทำ ตัดไม้ก่อนสัน
ต้นวาสนานะทุกคนเนาะ
จันผาครับ
ฮะ
จันผา
ต้นจันผา
ต้นวาสนาว่าสั้น ต้นจันผาจันผาเล็ก
จะเหมือนกันเนาะ
จันผาใหญ่จันผาเล็ก จันผาอันนี้จันผาใหญ่ ที่ขึ้นตามภูเขาเนี่ยหน้าผา ใช่ตรงนี้
ให้มันสูงครับ
จันผา
ไฟออกมาถึงเมื่อกี้ เลื่อนผมเหมือนกันครับลุกพก
คนก็ซอยใบออก ให้ออกขึ้นใหม่ข้างบนให้ดูสวยงาม
นี่ครับนี่ครับมาดูครับ อ่าสำนักข่าวครับมาดูครับนี่ครับปลาครับปลาปลาเค็มครับปลาเค็มครับ เค็มย่างนะ ปลาเค็มครับ
ไม่ว่ามันจะไม่ว่าจะอยู่บ้านอยู่วัดก็ ผมจะได้ไม่
กันพอเข้าใจตรงกันมันจะได้เร็วครับ
ตัดไปหลายตัวเลย
ไม่เป็นไร
บอบอท่านในพ่อดอกตัดตั้งเก้าสิบเซนบุญนะ
อันนั้นเรามัดปอก อันนี้เรามัดปอกถ้าเราใส่ปอกแล้วมันใส่ปอกทีหลังไม่ได้ต้องไปมัดข้างบนนี่ปอกก็ต่างหากก็โค้งลงไปนี่
ได้ได้ทำปอกต่างหากก็ได้ตัว
นี่ไงโค้งลงไปนี่ไง
ทำปอกต่างหากครับ
ตัดแล้วอ่ะเออ
เออ
ถ้า
จะไปทำได้โค้งไป
ถ้าถ้าตัดแล้วใส่ปอกตัวบนก็ได้
ไม่ผมจะทำ
ครับ
อันนี้มันไม่ยาก
ก็คือปอกต่างหากอันนี้โค้งเอาแล้วเขาเอามามัดกับกับไอ้นั่นไหมครับ
ปอกต่างหากโค้งต่างหาก อืม ได้ประมาณนั้นแหละ
คอยมาโค้งเอา
อืมได้
เพราะฉะนั้นอันโค้งนี่ครับบ่ต้องบ่ต้องเอาออกบ่นี่
เออ
ไม่แล้วเหล็กมันจะพอหรือเปล่าล่ะ ไม่พอยังไงนี่ก็จะไม่พอเลยนี่
นี่ก็ไม่พอพี่
นี่ไงไม่พอเลยนะ
เหล็กไม่พอก็ต้องสั่งเพิ่มครับ
อืมอืม
วลีอาจารย์คือ สั้นต่อยาวตัด
ไม่พอซื้อ
เกิดเมียนแล้วครับ
ครับ ถ้าสั้นก็ต่อ ถ้ายาวก็ตัดไม่เชื่อแงนดูเลยครับไม่เชื่อนะ
ไอ้ไอ้ตัวง้อนี่ไม่ต้องไปดัดตรงไง
ไม่เชื่อก็แงนดูนะผมพูดผิดเปล่า
ตัวที่เขาตัดสองฟังแล้วเขาไม่ต้องดัดตรงไง
เก็บไว้
เก็บไว้เอามาง้อใส่นี่เดี๋ยวมันเขาบ่ได้ง้อหลาย
เนี่ยมันสั้นก็ต่อ มันยาวก็ตัดครับเห็นไหมยาวก็ตัดออกทำเชิงชายเนี่ย มันยาวยืดไปเยอะมันตัดออก
สั่นสั่นกระต่อ
อ้าวสั้นก็ต่อแล้วนี่เนี่ย
อันต่อกับมี
อ้าวไม่เชื่อผมพูดนะ ไม้เนี่ยผมทำน่ะของผมเรื่อยมา สี่เมตรห้าเมตรทำเป็นตัวไม่ได้กดไม่ได้เลย
เอาช่วงสั่นครับผม ลากมาเรื่อยๆตรงนี้ใช่ไหมได้ครับได้ครับ
พี่อนุวัฒน์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
วันนี้ก็มาช่วยงาน
เก้ามาทั้งหมดเก้าสิบสี่เส้นนะผมตัด
มาช่วยงานที่วัดภูหลวงครับ
ภูหลวงนะครับ
ครับ
เขาเขาจะเทพื้นเหรอพี่
วันนี้ทั้งวัน
เทพื้นใช่ไหมฮะ
เอ่อ เทเทพื้นแล้วก็ ทำ
เห็นบ่ แสดงว่าไอ้ที่ตาถึง
อะไรเขาเรียกว่า ทำ
เผื่อ
เขาไอ้
เฮ้ยไปไปเลย
เหมือนมันปูกระเบื้องอ่ะ
อ๋อปูกระเบื้อง
เบิ้งเบิ้งเบิ้งฝ่ายเบิ้งฝ่ายเห็น
อืม
อันนี้เป็น
โจ
แต่แต่ไม่ใช่เป็นการปูกระเบื้องเป็นการทำพื้นแบบ เขาเรียกว่าพื้นอะไรนะที่ขัดหินน่ะ
โอเค
ครับผม ศาลาวัดภูหลวงเนาะ
ครับ
อืม ก็มีเหล่ายูทูบเบอร์นะครับทุกช่องนะครับมาช่วยกันที่นี่นะฮะ
ตอนนี้ก็ ช่วยกันตัดเหล็กนะครับผม เอาเร็ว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 
มา เทพื้นนะฮะศาลาวัดภูหลวง
เอา โอ้ยเล็กเส้นเดียวใส่เวลาสามชั่วโมง
นะครับ เก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูครับ
ตัดเหล็กแล้วหมด เอาไปแล้วเลยเหรอเอาไปเสารถจะได้ไม่ต้องขยับไปขยับมานะ
นะฮะ แอดก็มาด้วยนะฮะแต่ทำอะไรไม่ได้มาก ในรอบ ในรอบหลายปีเลยนะฮะที่มาทำงานอย่างนี้นะที่ผ่านมาก็ค้าขาย
โยกกอก ตุ่มตามนะครับชิดเป็นคนถือกล้องนะครับสั่งงานอย่างเดียวครับผม
นะครับวันนี้ก็ นะ เหล่ายูทูบเบอร์ก็มาช่วยกันนะครับ
เอาเอาสามชั่วโมงผ่านไปครับผม